ก่อนจะไปเริ่มก็มาดูคอมเมนต์หน่อยดีกว่า อย่างแรกต้องขอขอบคุณน้องคนเดิมเลยนะครับที่ donate มาถึง 100 บาทเลย น้องแม่งดองคอมเมนต์พี่อะเสียใจวะอ่ะทีนี้หลายคนนะครับคอมเมนต์แนะนำว่าให้เล่นตัวจอนเป็นตัวละครหนึ่งที่ดีมากๆเลย อย่างนี้เนี่ยก็มีให้บน 5 ล่าง 2 แล้วก็มีโล่เนื้ออะไรคือโล่เนื้อวะ เอาร่างกายปะทะเหรอ ก็คือที่ดูมาเนี่ยหลายคนแนะนำเรื่องจอนแล้วก็แนะนำในเรื่องของตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ power up ด้วยว่าให้ใช้ตัวเนี้ยพวกเครื่องบิน A10 Strike หรือจะเป็น A130 บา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 นะครับหรือจะเป็นพวกตัวเงินก็ช่วยให้เราสามารถเล่นได้ง่ายขึ้นใช่ไหม อันนี้เดี๋ยวค่อยมาลองใช้ดูแล้วกันเนาะเอาจริงมันมีตัวละครประเภทหนึ่งที่พี่แทบไม่ได้เคยเล่นคือไอ้พวกเรือเครื่องบินอะไรพวกเนี้ยแต่เครื่องบินมันต้องเลเวลเยอะใช่ไหม แต่พวกเรือรู้สึกเรือมันจะมีตัวหนึ่งที่พี่ซื้อได้อยู่ว่าจะลองอยู่ในคลิปนี้นะในอย่างคอมเมนต์นี้ก็แนะนำตัว Warship Warship มันต้องปลดเลเวล100อ่ะ ดูดิใจเย็นพี่เขายังไม่เวล100เลย เราต้องเข้าใจนะพี่แค่เลเวล10กว่าๆ <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะมาลองตัวอะไรใหม่ๆบ้างละกันนะครับก็จะเป็นตัวเรือที่ ไม่เห็นมีคนแนะนำนะน่าจะกระโปกแต่ก็อยากลองดูอะ โอ๊ะภาพจอ แปลกๆเว้ย อ่ะเอาเป็นว่าก่อนไปเริ่มคลิปเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยนะครับตอนนี้ถึงจะ 60,000 แล้วก็มุ่งสู่ 70,000 แล้วกันส่วนใครหาร้านเติม Robux ก็ขอฝากร้านค้า Bew PaKorn ด้วยนะครับอ๋อนอกจากเติม Robux เติม Free Fire ROV Mobile Legends ก็รับเติมเช่นกันนะฮะลองไปตามๆดูกันได้
สำหรับใครที่กำลังหาบริการต่างๆในเกม Roblox ขอแนะนำร้าน Bew PaKorn ช็อปการันตีด้วยยอดขายมากกว่า 400,000 ชิ้นแบบปลอดภัยแน่นอน มีทั้งบริการต่างๆ เช่น map Grow a Garden ที่มียอดสั่งซื้อสัตว์เลี้ยงนับหมื่นชิ้นที่การันตีส่งตรงและปลอดภัยแน่นอน และล่าสุดก็ยังมีบริการใน map 99 Night in the Forest ด้วย และนอกจากนี้ยังมีบริการรับเติม Robux ที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ก็ถ้าหากสนใจบริการยังไงก็ลองดูที่ร้าน Bew PaKorn ช็อปได้นะครับ
ไอตัวที่น้องแนะนำมันคือ Warship เรือสงครามเลเวล100อะ ตัวนี้มันเก่งไหมแต่คิดว่าเก่งแหละตัวละครเลเวลเยอะน่าจะเก่งเสมอ หรือเปล่าวะ <laughs> เออไม่แน่ไม่แน่โอ้โหใช้เงินวาง10,000อะเฮ้ยแต่ดูดีแต่ผิดหวังอะกำลังคาดหวังให้มี skin ตัวละครกับเรือรู้จักไหมเรือผีเนี่ยเดี๋ยวดูซินอกจากอันนี้มันมี ship อันอื่นอีกหรือเปล่าไม่มี ship หายเลย มันอาจจะใช้ชื่ออื่นหรือเปล่านะ นี่ใช้คำว่า boat หรอ Patrol Boat เรือลาดตระเวนอันนี้ไม่แพงแต่ ไม่มี skin โอ้ผิดหวังผิดหวังไม่มี skin ตัวละครน่ะแทนที่คุณจะเปลี่ยนพวกเรือให้เป็นคนบ้าง ผิดหวังผิดหวัง <laughs> ค่อนข้างนะรู้สึกว่าช่วงนี้ค่อนข้างจะมุ่งกับแบบอะไรอย่างนี้นะเรานะ <laughs> ถ้าเป็นสายล่างโจมตีติด burn DPS 520 เลยเหรอ เยอะอยู่นะ แล้วถ้าเป็นสายบนล่ะ สายบนอันนี้ DPS น้อยแต่ตีตัวบินได้ แล้วก็โจมตีไกลมากอะระยะ 62 โอ้โห ไกลจัดเลย มันมีตัวหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าฟาร์ม ตัวนี้ มันจำเป็นหรือเปล่าวะ แต่ไม่เห็นมีใครเคยคอมเมนต์ถึงมันเลยนะ <laughs> หรือว่าพี่ไม่เห็นวะเนี่ย ฟาร์มก็จะได้ wave ละพันกว่า ถ้าเป็นสายบนก็ได้ด้วย แล้วก็มีเด้งเลือดเหรอ HP per wave คือเด้งเลือดป้อม หรือว่าทำให้เลือดเยอะขึ้น น่าจะเด้งเลือดป้อมมั้ง อีกอันที่น่าสนใจจะเป็นพวกป้อมปืนหรือโดรน มันจะมีโดรนมีเครื่องบิน จริงๆมันมีเยอะนะ รู้สึกว่าตัวละครที่แบบไม่ใช่คนนะแบบหุ่นยนต์นะมันดูมีเยอะมากเลย แต่มันมีหุ่นยนต์ที่แปลงเพศไหม <laughs> นี่เฮลิคอปเตอร์ Sentry อันนี้ก็น่าสนใจ 7,250 เอ้ยอันนี้เหมือนเคยเห็นคนคอมเมนต์แนะนำอยู่ Sentry ใช้เงินวาง 250 เองอะแต่ว่า ไม่ได้รับ buff หู วู้ เปลี่ยนป้อมปืนให้เป็นสาวน้อย skin อนิเมะนี่แหละของดีที่ควรมี ไม่ว่าตัวละครจะดีหรือไม่ดี แต่ถ้ามี skin อย่างนี้คือโอเค <laughs> ค่อนข้างจะมุ่งจริงนะเนี่ย Sentry เป็นป้อมปืน ป้อมปืนยังมี skin ตัวละครอนิเมะผู้หญิงอย่างนี้อ่ะแล้วทำไม พวกเครื่องบินพวกเรือไม่มีไม่ได้นะ เครื่องบินก็ควรมีรู้เปล่า จินตนาการล้ำเลิศ <laughs> หรือว่าซื้อตัวนี้ดีวะเนี่ย Sentry ถ้าอัพสายบนล่ะ สายบน โจมตี Ignore Bullet ได้แล้วก็ DPS 235 DPS ไม่แรงมากนะ ระยะก็พอได้อยู่ 29 แต่ว่าเป็น ไม่ได้รับ buff จากเพื่อนใช่ไหม แล้วสายล่างล่ะ DPS 300 โอ้ ระยะ 25 ไม่ได้รับ buff เหมือนกัน Immune stun ก็คือไม่ติด stun โอ้โห ดูดีนี่ ได้อยู่นะ ได้อยู่ skin ถือว่าได้อยู่ แต่ว่าสายบนดูดีกว่าวะ <laughs> น้องแม่งตัวเหลี่ยมเลยอะ น่าสนใจ น่าสนใจ แต่คลิปนี้นะครับ เรามาลองเล่นเรือดีกว่า ส่วนตัวพี่รู้สึกพี่เองอยากเล่นเรือบ้าง เอ้ยแต่ skin อนิเมะมันไม่ได้อยู่ในกล่องสุ่มป่ะวะ ระดับ epic หรอ Sentry ไม่มี น่าจะไม่มีอาจจะเป็นตัวกิจกรรมสมัยก่อนหรือเปล่าที่มีมานานเนิ่นนานแล้วอะ เหมือนพี่เคยเห็นคอมเมนต์บอกอยู่ว่ามันมีกิจกรรมกล่องอนิเมะเมื่อนานมาแล้วอยู่นะพี่อะไรเงี้ย ปัจจุบันน่าจะใช้ Robux ในการซื้อมั้งนะ เพราะเท่าที่ดูไอ้ Sentry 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 ไม่มี มีจอห์นสโนว์ Summer Crate ก็ไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่มีเนาะ อาจจะต้องใช้ Robux ซื้อแหละ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ปล่อยไปก่อน เราจิตใจเรามุ่งเกินไปอะ่ะ เรามาลองเล่น Patrol Boat ดีกว่า เรือลาดตระเวน ส่วน Sentry ไว้ในอนาคตเนาะ ลองเล่นตัวละครที่ ไม่ค่อยมีใครแนะนำแล้วกัน <laughs> 2,150 ราคาไม่แพงมาก โจมตีข้างล่างติด burn baby burn ด้วยเผาหัว 18 วินาทีเหรอ มันดู แต่มันดูเล่นยากนะ ไอตัวละครนี้เนี่ยพี่อ่านคอมเมนต์มาพวกเรือมันจำเป็นต้องวางที่น้ำและด่านที่มีน้ำเนี่ย มันมีไม่เยอะใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนละกัน อ่ะกดซื้อไปเลยกดซื้อไปเลย ทำไมรู้สึกเหมือนมีใครมันมากระโดดอยู่ข้างๆตลอดเวลาวะเนี่ย อะไรอ่ะอุ๊ คนไทยอุ้ยทำไมคนไทยเยอะจัง อ้าวหน่วยสวานมาเดี๋ยวแบกเดี๋ยวแบก ไม่อยู่จอหรอกนะกวนตีนไว้เลยโอ้โหไอ้นี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยทรงผมผ่านเลย <laughs> ปกติเวลาเล่นแบบนี้นะครับพี่อ่ะอยากเล่นด้วยตัวเองก่อน ถ้ามันไปถึงด่านจุดหนึ่งที่ไม่ไหวจริงอ่ะเดี๋ยวให้แบกแต่ว่าไม่เอาตอนนี้มันจะมีเหมือนสมัยก่อนเว้ยสมมติถ้าพี่ให้คนแบกเยอะมันก็จะมีประมาณว่า เอ้ยไอ้นี่มันให้เด็กแบกไม่เล่นด้วยตัวเองว่ะไอ้นี่มันขโมยของเด็กนะอะไรอย่างงี้เนาะเอาเป็นว่า อะไรอ่ะช่อง นี่แกน่ะเดินเข้ามาคุยนึกว่ารู้จักกันนะแกไม่รู้จักกันใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรเราไม่ต้องบอกเขาก็ได้อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปรีวิวตัวละครดีกว่านะฮะก็ขอขอบคุณทุกคนเนาะที่อยู่ตรงนี้แหละแล้วก็แบบว่าจะพาแบกแต่ไม่เป็นไรพอดีขอเล่นด้วยตัวเองก่อนละกันนะครับ ไปตัดไปที่การลงด่านเลยดีกว่า ประเด็นคือไอ้ด่านที่มีน้ำเนี่ยมันด่านไหนวะทุกคน แห้งๆอย่างเงี้ยไม่น่าจะมีน้ำ มันต้องแบบ อันนี้มีน้ำไหมน้ำแข็งอะดิ มันจะได้เป็นน้ำแข็งหรือเปล่าลองไหม ลองเข้าไปดูก่อนแล้วกันถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวออกใหม่ โอ้โหมาเป็นน้ำแข็งเลยนะก็คือเรือเนี่ยมันจำเป็นต้องลงแต่ด่านที่เป็นน้ำเอาจริงแอบใช้ยากนะไม่แอบใช้ยากอะใช้ยากเลยเนี่ย <laughs> เฮ้ยแล้วด่านที่มีน้ำมันก็ดูน้อยด้วยเนาะอ่ะเอาเป็นว่าขอออกเข้าใหม่แล้วกันนะครับด่านนี้พี่มั่นใจว่าต้องมีน้ำเว้ย Treasure Cove แม่งน้ำขนาดนี้ถ้าเข้าไปเป็นน้ำแข็งนี่กูโกรธเลยนะ <laughs> เชื่อมั่นพี่เชื่อว่าด่านนี้มีน้ำอ่ะเอาเป็นว่ากด ready แล้วก็ go เลยดีกว่า เชดชอบอะด่านแบบสีสบายตาดีมากเลยอะ นี่เลยใครกดชวนเล่น map 99ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากัน map นั้นแทบไม่ได้เล่นเลยตอนเนี้ย นานๆจะเล่นที นี่เอาเรือมาก่อน Patrol Boat ใช้เงินวางก็เยอะอยู่นะ ไหนดูสิช่วงแรกเนี่ยระยะโจมตีมันก็ไม่ได้ไกลเนาะ ที่สำคัญคือ มันวางยากอะเนี่ย <laughs> ติดต้นไม้ติดอะไรด้วยอะ อ่ะตอนเลเวลแรกก็โจมตี3นะครับถือว่าไม่แรงไม่แรง เดี๋ยวอัพขั้นต่อไปต่อดีกว่าอัพสายอะไรก่อนดีเอาบนก่อนละกันเดี๋ยวค่อยไปสายล่างตอนไอ้ลำที่2ละกันสายบนเนี่ยจะโจมตีเบาแต่โจมตีไกลสายล่างจะยิงเป็นปืนไฟแต่ว่าตีแคบ อ่ะอัพบนมา ปิ้ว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 โอ้น่ารักจังเลย อีกตัวควรวางตรงไหนวะรู้สึกมันดูวางยากมากเลยนะเนี่ย ตรงนี้เหรอตรงนี้มันก็ติดต้นมะพร้าวอะต้นมะพร้าวเปล่าวะ เอาไงดี เอาเป็นว่าอัพลำแรกไปก่อนละกันลำอื่นค่อยว่ากัน พออัพบนขั้น2เนี่ยก็ damage เพิ่มมาเป็น8ระยะ29เยอะมากเลยนะ DPS 29ด้วยเพราะว่า speed ในการโจมตีมันเร็วมากหรือว่าเรือมันดีวะ แต่ว่าด่านที่ใช้มันยากมากเอ้ยมันแบบมันมีน้อยมากเลยนะ ไม่น้อยก็พี่อาจจะไม่รู้มากกว่า <laughs> อัพขั้นต่อไปถ้าเป็นสายบนขั้นต่อไปกระสุนมันจะเปลี่ยนเป็น Explosive ก็คือกระสุนระเบิดจาก bullet เป็น Explosive เอ้ยก็ดีนะ เพราะปกติไอ ตอนที่พี่ลงแบบ Intermediate เนี่ยมันจะเจอ พวกแนวอะป้องกันกระสุนเยอะ โอ้ดีเลยดีเลยดีเหรอวะดีแหละ ปัจจุบันที่พี่ลงอะไม่ค่อยเจอตัวแบบการ Explosive อะการระเบิดอะไม่ค่อยเจอ เนี่ยถ้าสายล่างต่อไปก็จะเป็น Burn Baby Burn เนาะ damage 3ต่อวิแล้วก็ติดเป็น5วิ อัพบนเป็น splash อัพสายบนก่อนแหละเอาไว้โจมตีพวกมิโลเอ้ยเดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นเรืออันนี้มันไม่มีโจมตีล่องหนป่าวะ ใช่ไหม เป็นไปได้นะเรือลาดตะแต่ใช้คำว่า Patrol Boat เรือลาดตระเวน เรือลาดตระเวนมันควรตามความเป็นจริงมันควรแบบมีไฟไว้โจมตีพวกล่องหนป่าวะ <laughs> เอาเป็นว่าเท่าที่ดูไม่เห็นละกัน เดี๋ยวตัวล่องหนมาชิบหายแน่เลยวะ อ่ะพูดไม่ทันขาดคำเลยมาเร็วตัวล่องหนชิบหายแล้ววางไงเดียวางนี่แล้วกันโอเปอเรเตอร์ เลิกลากเลยเลิกลากเลย งานนี้อาจจะหยาบตอนแรกการรีวิวแค่เรือแบบไม่วางตัวเลยเลยนอกจากเรือเนี่ยแต่ดูทรงไม่น่าจะรอดอาจจะต้องวางตัวเพิ่มมากกว่า ยิงป้ายยิงป้าย เฮ้ยแต่กระสุนไอ้กระสุนระเบิดมันก็ดีนะรู้สึกมันดูโดนหลายตัวดีอะ นี่เคลียร์ไปชิวๆ แต่ถ้าเจอล่องหนรัวๆนี่อาจจะบ้านแตกได้เลยเนี่ย อ่ะทีนี้เราอัพขึ้นขั้น4สายบนนะครับ damage เป็น17แล้วโจมตี splash 1.5 ถ้าอัพขั้นต่อไปจะทำการปลด ability เป็น missile เอาว่า มีกระสุน missile ด้วยเหรอ ดูดีดูดีแต่ใช้เงินเยอะเดี๋ยวพี่เอาอีกลำมาวางตรงนี้ก่อนดีกว่า โอ้โหแอบวางยากอยู่นะ อ่ะถ้าสายล่างเนี่ยรู้สึกระยะโจมตีจะแคบกว่าเยอะเลยแต่โจมตีติดไฟเนาะแล้วก็ DPS ค่อนข้างแรงนะฮะ เริ่มมีตัวมีเกาะอ๋อนี่ไอเนี่ยสีเขียวคือกัน bullet เว้ยสบายแล้วถ้าเจอพวกเกาะสีเหลืองเนี่ยลำบากใช่ไหมเพราะเกาะแป๊บนึงนะเกาะเขียวกระสุน เกาะส้มไฟเกาะเหลืองจะเป็น explosion ระเบิด ถ้าพี่จำไม่ผิดถ้าจำไม่ผิดนะ <laughs> แม่งเยอะอะที่เกียจจำอะ นี่อันนี้เราใช้ปืนไฟอู้ว้าว ได้อยู่นะได้อยู่คือแรงเลยเว้ยแต่ระยะมันแคบไปหน่อย ถ้าสมมุติเรามี ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องวางไอ้พวก missile trooper ป่ะวะ เรือมาโจมตีเป็นระเบิดเหมือนกันอะแต่ก็มีไว้ดีกว่ารู้สึก missile มัน ค่อนข้างเคลียร์ wave ดี วางไหนดีวางสัก แถวแถวนี้แล้วกันเผื่อจะได้วางดีเจมา buff ด้วย วางเลยวางเลย แต่ตอนนี้ก็เลิ่กลั่กนะถ้าเจอไอ้พวกแก๊งหายตัวนี่บรรลัยได้เลย <laughs> อ่ะอัพสายล่างเพิ่มไปอัพสายล่างเพิ่มไป อู้ดีไซน์เปลี่ยน เอ๊ะ มันแปลกๆไงไม่รู้ <laughs> มันเหมือนจะดูดีแต่ก็แปลกๆว่ะ แต่ขั้นต่อไปใช้เงินเยอะมากเลยอะ 35,000 เยอะมาก แต่ DPS มันดีดแบบก้าวกระโดดเลยนะ ดีดแบบดีดไปไกลเลยอะ คือค่อนข้างจะตึง หมายถึงตอนเนี้ยเริ่มสัมผัสถึงความตึงจะผ่านป่าวะ เอ๊ เหมือนจะมีตัว stealth เยอะ โอ้แย่แล้ววะ ระวังโอเปอเรเตอร์โจมตีไปแค่2ตัว ได้ปะวะ น่าจะไม่รอดนะเนี่ยเดี๋ยว วางตรงนี้ดีกว่าวางตรงนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง อ่ะ อัพไป4เลย <laughs> ทีมเราไม่มีตัวโจมตีล่องหนไงเรือมันโจมตีระเบิด กับติดไฟไม่มีโจมตีล่องหน แย่เลย วิ่งเร็วโอเคตรงนี้น่าจะได้อยู่ อัพอันนี้ให้เต็มก่อนไหม เพราะรู้สึกว่าเรือเนี่ยมันใช้เงินในการอัพขั้นต่อไปเยอะมากเลยเอาเป็นว่าอัพเรือบนนี้ให้ตันก่อนละกันนะฮะ อัพไปตันเรียบร้อย DPS 110 110เองอะแต่ว่าไอตัว missile ที่มันโจมตีระเบิดมันไม่มีอู้ เมื่อกี้ปะ missile มันไม่มีบอกนะว่า damage missile เท่าไหร่มันบอกแค่ damage ปืนอย่างเดียวป่ะ110ต่อวิหรือว่า110ต่อวิเนี่ยมันรวม missile แล้ว ถ้า110ต่อวิรวม missile นี่คือแย่เลยนะ ตูมโอ้โหเคลียร์อย่างไว แต่เจอล่องหนนี่ดีนะล่องหนเลือดน้อยอะ ถ้าล่องหนเลือดเยอะนี่แย่เลย อ่ะสายล่างต่อไปใช้เงิน 35,000 เยอะจัดอะ เอาจริง ทีมเรือมันก็ เหมือนจะดูดีนะ เหมือนจะเฉยๆแต่ถ้าเล่นแบบระดับ elite ขึ้นไปน่าจะไม่รอดปะ น่าจะแบบบ้านแตกรวดเร็วอะ นี่ กราดไปกราดเลย wave ต่อไปบอสแล้วนี่ ใช่ไหมใช่ไหม29บอสน่าจะไม่ผิด ใช่เลยเลือด 35,000 ลด speed หน่อยดีกว่า นี่โอ้โหเหลือ 0.5 พอเวลาเจอบอสอะพี่ชอบลด speed เว้ยเพราะกลัวเล่นไม่ไหว เอ้ย โอเดี้ยงเลยชิปหาย เดี้ยงไปแล้ว พี่ว่าเราต้องวาง shotgun เพิ่มแล้ววะ ลืมวาง shotgun โอ้โหเดี้ยง2ตัวเลย บางทีพี่ก็แรงไปอ่ะ อุ้ยแต่เรือตีแรงมากเลยนะเรือแม่งแบบเคลียร์ damage เร็วมาก อ่ะวาง shotgun heal หน่อย วางกัน stun ด้วยรู้สึกว่าเดี๋ยวได้ใช้แน่นอน วาง missile trooper เพิ่มรีด damage อู้ ครึ่งหลอดครึ่งหลอด shotgun มา โอ้ up ขั้นต่อไปไม่ได้ด้วยจะฮิวหน่อย ขอ up ขั้นต่อไปนะอยากฮิวแล้ว กดฮิวเลยฮิวเลย โอเคโอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย เรือมันแรงเว้ยแรงมาก เคลียร์บอส 35,000 นี่ขนาดวางแค่2ลำอะเนี่ย ถ้าวางหลายลำก็ตีไม่ได้อยู่ดี <laughs> ไอ้ปืนไฟอะแรงจริง ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากมั้งเดี๋ยวไปดู wave หลังๆเลยดีกว่ามาว่ะ มาไอ้ตรงบอสเนี่ยมันจะมีเกาะเป็นตัว สีเทาๆ 30% น่ะพี่ไปอ่านมามันคือ collision resistance ป้องกันการชน 30% ป้องกันการชนคือยังไงวะฮัมวี่เหรอหรือพวก spawner ถ้าใครมีข้อมูลลองอธิบายหน่อยพี่แบบดูแล้วงงไงแต่จริงๆเคยมีน้องคนนึงอธิบายเรื่อง การป้องกันสถานะแล้วนะแต่ว่าไอตัวบอสนะพี่ก็เลยยังงงๆอยู่เว้ยมันหมายถึงว่า damage ทุกประเภทหรือเปล่า 30% หรือว่าป้องกันต้านทานการชนหมายถึง รถยนต์ฮัมวี่พวก spawner ที่โดนชน อันนี้พี่อยากรู้ <laughs> แต่พี่เดานะเดาว่าเป็นแบบทุก damage เลยหายไป 30% แต่ตอนนี้ติด stun อีกแล้วโอ้ติดบ่อยแล้วเราอะ ล้างไปไม่พออีกล้างฝั่งนี้ด้วยอะ ล้างไป แต่เรือมันดูยิงฟรีเนี่ยเรือไม่โดน stun ไม่โดนอะไรเลยอะ แล้ว damage รีดแบบโคตรไว แล้วตอนนี้เรามีเรือ3ลำนี่ damage สุดจัดเลย อ่ะตอนนี้ใกล้แล้วใกล้เดี้ยง กลายเป็นเรือ damage รีดเอาเรื่องมากๆ แถมถึงหลุดตรงนี้ไปก็ตีจากระยะไกลโดนอีกแต่เอาจริงมันก็วางยากนะทุกคน <laughs> ดูเล่นยากดูเล่นยากอาจจะต้องวางช่วงกลางๆหรือเปล่า อู้ผ่านครั้งแรกได้เงินโบนัส 80% ร่ำรวยรวยแต่เขือดิ 1,260 เอง เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มารีวิวเจ้า Patrol Boat เนาะเรือที่ราคาไม่แพง อัพสายล่างกัน stun แถมตี DPS 520 โคตรสุดโคตรเอาติดไฟระยะไม่ไกล จริงๆก็โอเคแต่ว่ามัน มันค่อนข้างนะค่อนข้างจะเล่นยากตรงที่ว่าเล่นได้บางด่านเนาะเนี่ยอัพสายบนก็จะตีไกลมากแต่ตีเบา110แต่โจมตีตัวบินได้แต่ว่าตั้งแต่เล่นมาเนี่ยยังไม่เคยเจอตัวที่มันบินได้เว้ย อาจจะเพราะด่านที่เล่นไม่เจอมั้งนะหรือว่า ต้องไปถึงระดับ elite ก็ไม่รู้ อ๋อแล้วก็ตอนนี้พี่เลเวล15แล้วนะครับ15มันปลดตัว sniper นี่ sniper ดีป่ะทุกคนดีไหม แต่มันใช้เงินวางน้อยนะ285แต่มันมี skin ผู้สาวนะเอ้ยตอนแรกนึกว่าเปลือย skin สาวนี่น้องเมลน้องเมล สายล่าง เอ๊ะ โจมตีเครื่องบิน stealth ได้ด้วย แล้วสายบนล่ะ สายบนเหมือนกันเลยแต่เป็น Ignore Bullet Resistance ด้วย เอ๊ ดีไหมทุกคนควรซื้อไหมหรือไม่ควรตอนนี้ลองคอมเมนต์บอกหน่อยรู้สึกเลยนะเวลาทำแบบนี้เนี่ยคลิปแม่ง15นาทีขึ้นไปอ่ะนานเกิน อ่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์ได้เดี๋ยวจะได้อ่านทุกคนเนาะไปและเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า